ำหรับในสัปดาห์นี้นะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดที่ควรจับตามองมากที่สุด เรื่องของบ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วนี่แหละ
ค่ะ ใช่พี่เด้งก็นี่แหละล่าสุดเนี่ยที่มีการเปิดเผยจดหมายกันมาเนี่ยต้องบอกว่าพี่
อืม อืม
ว่าแม่ทัพวรยศคนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่ พี่บอกเลยว่านี่ขนาดว่าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่คุณอนุทินเนี่ยได้แถลงไปแล้วยืนยันว่า
อ่าอ่า อ่า
deadline 10 ตุลาเนี่ยไม่มีมันเป็นของเดิมที่คุณอะไรนะผู้ว่า
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
กำหนดไว้แล้วก็จะใช้ข้อกฎหมายแต่ปรากฏว่าแม่ทัพไก่วรยศเหลืองสุวรรณคนนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
เขาไม่สนนะเขาโอเคอันนั้นน่ะหลักการไม่ใช่ไม่สนก็คือว่า
อืม อืม
สภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติเขาก็ทำตามแหละคือการใช้
อืม
ข้อกฎหมายใช้อะไรแต่เราจะเห็นได้ว่าการที่เขายื่นคำขาดเลยอะว่าคุณต้องส่งแผนอพยพพี่แล้วเขาไม่ได้เอาแค่2หมู่บ้านนะเขาเอาบ้านตาพญาด้วย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่เป็นสามหมู่บ้านอืม
คือ ใช่กลายเป็น3หมู่บ้านที่เขมรคุณต้องส่งแผนอพยพคำว่าส่งแผนอพยพนั่นคือคุณต้องมีคือคุณต้องยอมที่จะเอาคนเขมรออกไปอ่ะไม่อย่างแล้วกำหนดเลยว่าภายใน7ตุลาโอ้โห
อืมอืม อืมอืมไม่นี่ต้องอธิบายให้คุณผู้ฟังฟังก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวออกมา
อ่า อืม
ว่า ทาง กองทัพภาคที่1เนี่ยจะไม่ร่วมประชุม RBC ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าจะมีการประชุมในช่วงวันที่
ค่ะ
10 ถึง 12 ตุลา
ค่ะ
รวมทั้งหมดใน 3 วันโดยให้เหตุผลเนี่ยทางการไทยให้เหตุผลเอาไว้ว่าเป็นเพราะประเด็นในการหารือเนี่ยของทางกัมพูชาเนี่ยจะไม่มีเรื่องของบ้านหนองจานกับบ้านหนองยะแก้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางไทยไม่หารือแต่มาล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทางแม่ทัพภาคที่1ยื่นคำขาดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่
ว่าคุณต้องจัดทำแผนอพยพประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้วและบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว3พื้นที่และจะต้องส่งแผนเนี้ยให้กับกองทัพภาคที่1ภายในวันที่7ตุลาคมนี้โอ้โหคุณเอ๋ย
ใช่7 ตุลาตรงกับวันอะไรวันนี้4 5 6 6 7 อังคาร
วันอังคาร
โอ้โหนี่ถือว่าไม่ธรรมดาคือแล้วต้องบอกนะว่าการที่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า วันที่พลโทวรยศรับมอบตำแหน่งแม่ทัพภาคที่1เนี่ยแล้วได้คุยนอกรอบเนี่ยท่านพลโทวรยศก็บอกว่าทุบพูดคำเดียวสั้นๆทุบ
อืมอืมอืม
ทุบ คือแบบทุบอ่ะก็คือว่าแล้วยืนยันว่าจะทำอย่างเด็ดขาดแน่นอนแล้วต้องบอกนะว่าพลโทวรยศคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าอะไรพี่เด้ง
อ่า
คือพลโทวรยศคนนี้นะต้องบอกว่าเป็นแกนนำเตรียมทหารรุ่น28แล้วรุ่น 28เนี่ยคือเขาจะเป็นคือการที่เขาได้มาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแล้วแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยต้องควบตำแหน่งผบ.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์904หรือว่าผบ.ชกทมรอ904ก็คือต้องคุมคอแดงของกองทัพบกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาเนี่ยได้มาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแล้วมาคุมคอแดงแล้ว
อืม อืม
คือแล้วมีบทบาทในลักษณะนี้ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเป็นสายตรงของ
อืม
จริงๆเราไม่เอ่ยชื่อเขานะแต่เป็นนายทหารคอแดงที่ไม่ได้อยู่ในกองทัพบกแต่มีบทบาทสำคัญอยู่ในประเทศณเวลานี้นะคือก็ยาวนานมาแล้วล่ะแต่ว่ามีบทบาทกับประเทศเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น28ที่สนิทสนมกันแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนให้พลโทวรยศเนี่ยมาเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าท่านพลโทวรยศเนี่ยเขามีสายตรงของเขาอ่ะที่อาจจะเรียกได้ว่าแหมนายกรัฐมนตรีก็ต้องเกรงใจเอางี้ดีกว่าคนที
อืม อืม อืมอืม อืมอืม่
เป็นสายตรงของคุณอนุของพลโทวรยศเนี่ยพี่เด้ง
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะทำความเด็ดขาดเรื่องนี้เพราะว่าก็มีกระแสข่าวมานั่นแหละว่าพลโทวรยศเนี่ยก็มีเหมือนได้รับสัญญาณมาว่าต้องทำเรื่องนี้ให้เด็ดขาดด้วยพี่เด้ง
อืมอืมอืมแต่ว่านะอ่ะเล็กบอกแบบนี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยไปอ่านเจอในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งซึ่งเป็น
นั่นแหละเพราะฉะนั้นรอดู
หนังสือพิมพ์ที่รายงานเนี่ยก่อนวันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะแสดงท่าทีต่างๆออกมาเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคือนายกเนี่ยดูเหมือนว่าจะท่าทีเนี่ยอ่อนและแตกต่างไปจาก
ค่ะ ซอฟลงอืม
แตกต่างไปจากทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเนี่ยเขามีรายงานออกมาจากในที่ประชุมสมชเนี่ยคือดูเหมือนว่ามันเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างกองทัพ
อืม อืม
กับนายกรัฐมนตรีให้มีการกำหนดจัดวางท่าทีของแต่ละฝ่ายเอาไว้ให้ชัดเจน
ใช่ อืม
โดยเขาบอกอย่างนี้นะบอกว่าในที่ประชุมสมชเนี่ยมีการชี้แจงนะเกี่ยวกับแผนแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติเลยในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยกับคนกัมพูชา
ค่ะ
โดยให้มีการบูรณาการกำลังฝ่ายปกครองนะทหารตำรวจแล้วก็เน้นมาตรการเบาไปหาหนักอะไรเงี้ยนะแล้วก็ให้ปฏิบัติการเนี่ยทันทีหลังวันที่10ตุลาแต่ไว้เลือกเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าตอนนี้
อืม อืม
ทางสมชเองเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดเนี่ยเขากำลังกังวล คือกังวลเรื่องของมือที่3ที่อาจจะไปสร้างสถานการณ์เนี่ยให้มีเรื่องของการบาดเจ็บเสียชีวิต
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นเงื่อนไขไงกลายเป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายเขมรเนี่ยลากเอาไทยเนี่ยเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกผสมโรงกับเรื่องเดิมเนี่ยที่เขมรไปยื่นเรื่องเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นท่าทีนับจากนี้เป็นต้นไปของนายกเนี่ยหลังประชุมสมชเนี่ยจะไม่มีการออกแนวบู๊
อืมจะซอฟอืม
หรือว่าขู่ที่จะใช้มาตรการเด็ดขาดเพื่อดำเนินการกับกัมพูชา
ค่ะ
แต่เขาจะเลือกวิธีแบบค่อยๆนวด
อืม
โดยใช้เรื่องเศรษฐกิจการเมืองต่างประเทศแล้วก็การทหารเนี่ยเข้าไปกดดันจนกัมพูชาเนี่ยจะยอมจำนนไปเอง เพราะว่าเขามองว่าคือถ้าหากว่าบุ่มบามไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไปใช้ไม้แข็งเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ยนะ
อืม
บริเวณบ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเนี่ยมันจะกลายเป็น จุดที่แบบมีความสุ่มเสี่ยงอ่ะ แล้วมันจะเป็นจุดเปลี่ยนอ่ะ ของไทยได้อ่ะในการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะนั้นเนี่ย เขาก็เลยไม่อยากจะเพลี่ยงพล้ำด้วยเรื่องแบบเนี้ย
อืมค่ะก็เหมือนกับว่าแยกบทกันเล่นด้วยนะคือคุณ
อืม อืมอืม
ในนามรัฐบาลก็ต้องเล่นบทซอฟต์ไปส่วนทหารเนี่ยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งต้องรอบคอบเรื่องของข้อกฎหมายแต่ก็ต้องมีความน่ายำเกรงด้วยนะ
อืม อืม เออ ใช่ อืมอืมอืม
ก็จะเห็นนะว่าอ่ะแม่ทัพวรยศก็เนี่ยแหละนะตั้งเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเพราะว่าแต่ก็คาดเดาได้นะพี่เด้งว่าฝั่งเขมรก็ไม่ น่าจะยอมในเรื่องของการ
ใช่
อพยพคนออกอืม
เขาก็ออกมาเห็นไหมเขาประกาศแล้วพวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วว่าเขายอมตายยังไงเขาก็ไม่ยอมออกจากพื้นที่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นน่าสนใจไงว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นไงเพราะว่าเขาเองเขาคงต้องจับจุดอ่อนของคนไทยได้แหละว่าคือก็ต้องยอมรับนะว่าคนไทยเนี่ยยังไงยังไงก็มีจิตใจที่อบอ้อมอารีอยู่แล้ว
ใช่ อ่า อืม เออ ใช่
คิดถึงมนุษยธรรมก่อนอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือทุกคนก็รู้นะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยหรอก
อืม
คือเขาเองเขาก็เป็นเหยื่อแหละเขาเป็นเหยื่อให้กับเนี่ยฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมืองในการต่อรองกับการสู้รบที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหเมื่อนั้นนะมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะที่เราแบบ คือมันกลาย
ทำใจลำบาก <laughs> คือ
เออเออ มันตัดสินใจอะไรที่จะทำอะไรมันลำบากมากเลยนะอืม
ใช่เพราะว่าคนไทยเราก็นะใจดีใจอ่อนด้วยซ้ำแหละแล้วก็คือแต่เราก็จะเห็นนะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็วางหมากอะไรไว้รองรับนะโดยเฉพาะการเอานักข่าวของเขมรเนี่ยมาเตรียมรอที่จะประจานเราเลยว่าถ้าเรามีการใช้กำลังหรือว่ามีการผลักดันใดๆเนี่ยนะก็เขาก็จะเหมือนฟ้องชาวโลกประมาณนั้นนะฮะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะตอนเนี้ยถ้า รายงานข่าวจากของกองกำลังบูรพาเนี่ยตอนนี้พระจะเยอะผิดปกติพี่เด้ง
อืมอืมก็มาจากทหารนั่นแหละ
พระเขมร ใช่ก็คือทหารนั่นแหละคือพระมันมีภาษาอะไรที่จะเรียกพระว่าเป็นทหารไหมทหารพระอะไรเนี่ยก็คือเอาทหารเนี่ยแหละปลอมแปลงปลอมตัวใส่จีวรนะฮะก็เนี่ยเหมือนแล้วเยอะเขาบอกว่ามาเป็นร้อยรูปอ่ะคือถ้าดูภาพ ภาพวงจรเขาเรียกว่าอะไรนะภาพถ่ายทางอากาศอ่ะ โหจะเห็นเป็นสีส้มสีส้มอ่ะคืออยู่ในบริเวณชายแดนเนี่ยแบบเยอะอ่ะอยู่เป็นกลุ่มๆอ่ะ10
อืม
คน 11 10 คน5 คน20 คนอะไรเนี่ยอยู่จุดหลังแนวเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอ้เนี่ยเขาก็คงจะใช้พระเพื่อจะมาใช้เวลาถ้าโดนผลักดันเนี่ยก็เอาพระเนี่ยมามันก็จะทำให้ภาพประเทศไทยก็ไม่ค่อยดีแม้ว่าคนจะรู้ว่าไม่ใช่พระจริงก็ตามนะพี่เด้ง
อืม อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ
แต่ว่านี่ก็มันก็จะมีรายงานออกมาเหมือนกันนะว่าในที่ประชุมสมทเนี่ยทางกองทัพบกนะ
ค่ะ อืม
เขาได้มีการรายงานในที่ประชุมเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ย่างเข้าเดือนที่3ละกัมพูชาเองเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนัก ด้านเศรษฐกิจเองนะก็ขาดเงินทุนหมุนเวียนภายในประเทศวัดได้จากคนกัมพูชาที่ลักลอบเข้าไทยเนี่ยเพื่อมาทำงานต่อเนื่องแล้วตอนนี้ก็มีเรื่องของม็อบอะ
ใช่
ม็อบของบรรดาผู้ใช้แรงงานน่ะซึ่งก็ถือว่าโอ้โหเป็นม็อบที่กำลังขยายวง
อ๋อใช่ใช่
มีคนร่วมชุมนุมประมาณ 3-4 พันคนเลยเพราะนั้นไม่ธรรมดากำลังกดดันรัฐบาลอย่างหนักในขณะเดียวกันนะด้านกองทัพกัมพูชาเองเนี่ยก็ว่ากันว่าตอนนี้ทหารเนี่ยเหนื่อยล้า มีการทิ้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่
อืม
ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็ตามรายงานที่เขารายงานไว้ในที่ประชุมสมช.บอกว่าก็มีปัญหาเหมือนกันนะสำหรับกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่แบบใช้ในการสู้รบกับไทยเนี่ยจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ มีการสรุปในที่ประชุมสมช.เอาไว้บอกว่าคือยังเดาทิศทางลำบากเหมือนกันที่บอกว่าเดาทิศทางลำบากเนี่ยเพราะว่านิสัยของฮุนเซนไง
อืม อืม
คือยังการันตีอะไรไม่ได้เลยว่า ฮุนเซนกำลังคิดอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบดื้อรั้นน่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า
ใช่นะ
ตอนนี้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางฮุนเซนเนี่ยยังคงสั่งการ ให้กองทัพกัมพูชาเนี่ยเสริมกำลังทหารเข้าตามแนวชายแดน และแถมเนี่ยมีการปรากฏตัวเนี่ยของพลเอกฮิงบุญเฮียง
ใช่ อืม BHQ อืม
ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นแม่ทัพผี
อืม
คือแบบล่องหนหายตัวตลอดไม่ค่อยจะปรากฏตัวเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยตอนนี้ ปรากฏตัวออกมาที่จังหวัดพระวิหาร
อืม
แล้วก็พลเอกสไลดึกอ่ะที่บาดเจ็บสาหัสไปจากการสู้รบแบบปรากฏว่าตอนนี้
อืม อืม
กลับมาพักฟื้นที่บ้านเรียบร้อยแล้วแล้วอยู่ดีๆเนี่ยในเพจหน่วยทหาร
ค่ะ
BHQ เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็เอาภาพอ่ะฮุนเซนฮุนมาเน็ตเตียบันเตียเซยฮาฮิงบุญเฮียงเนี่ยนะแล้วก็สไลดึกเนี่ยเอามา ปรับจัดวางภาพเนี่ยทั้งหมดร่วมกัน
อืม
เหมือนเป็นการประกาศอ่ะ
พร้อมว่าพร้อมกำลังพร้อมสับทุกคนอืม
นั่นก็เลยมันเป็นประเด็นที่แบบน่าสนใจซึ่งแบบแหล่งข่าวในกัมพูชานะเขามีการวิเคราะห์สถานการณ์กองทัพกัมพูชาในตอนนี้ก็บอกว่า
อืม
ฮุนมาเน็ตเนี่ยให้ทหารอดทนแล้วก็ยังมีบางคำที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยได้เอ่ยเอาไว้เดี๋ยวเราไปตามกันต่อเบรกหน้าเนาะ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะพี่เด้งเราว่ากันต่อนะคะว่าสถานการณ์มีการประเมินที่ชายแดนกันยังไงบ้างนะฮะอืม
ไม่คือฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็มีรายงานออกมานะว่าฮุนมาเน็ตเขาก็พูดกับพวกบรรดาทหารของเขาบอกว่าเนี่ยให้ทหารเนี่ยอดทนอยู่ในความสงบ แม้ว่าตอนนี้คือเสียงปืนเนี่ยมันจะเงียบนะแต่ว่า เราเนี่ยกำลังต่อสู้ทางการทูตทุกวันทั้งในภูมิภาคแล้วก็บนเวทีระหว่างประเทศและเนี่ยเขามีการลงเอาไว้เลยนะบอกว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาจะใช้ยุทธวิธีการรบนะที่ว่ากันตามตำราพิชัยสงครามเนี่ย ของฮุนเซนฮุนมาเน็ตเขานะ
อืม
เดี๋ยวเขาใช้คำนี้อ่ะไปแปลดูนะ
อ่า
รบได้ให้แสดงว่ารบไม่ได้ ข้าศึกโกรธง่ายให้ก่อกวนข้าศึกกลมเกลียวให้แยกสลายให้จู่โจมเมื่อไม่ระวังให้รุกรบเมื่อไม่คาดคิด
อืม
นี่คือยุทธวิธีของเขา
อืม เออจริงก็ใช้เออก็ดีก็จริงเป็นเรื่องที่ต้องทำแบบนี้แหละด้านการรบเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขมรทิ้งฐานในบางส่วนหรือว่ามีการพูดคือเราจะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยก็จะมีทหารบอกว่าหุ้ยเขมรน่ะมันไม่อยากรบแล้วมันมาบอกเฮ้ย
อืม อืม
เนี่ยอยากกลับบ้านแล้วอยากอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
อันเนี้ยเขาก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันพูดจริงหรือว่าเป็นการลวงเพื่อให้เห็นว่า
อืม
ไม่อยากที่จะรบเพราะว่ายังไงเนี่ยแม้ว่าจริงๆทหารที่ไม่อยากรบแล้วเนี่ยก็คงมีแหละแต่เนื่องจากผู้นำก็คือฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยยังไงเขาก็ต้องสู้ต่อนะเพราะฉะนั้นก็คงมียุทธวิธีกลยุทธ์กลลวงอะไรอยู่หลายอย่างนะพี่เด้ง
อืม อืมอืมแต่ทีนี้นะมันก็น่าคิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่าเออใช่คุณเซนฮุนมาเนี่ยแต่อย่างคุณเซนเนี่ยคือเขาชำนาญช่ำชองในเรื่องของการสู้รบด้วยความที่เขาผ่านศึกสงครามกลำศึกสงครามมาอย่างยาวนานเนี่ยนะแต่อย่าลืมนะว่าตอนนี้โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เนี่ย อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้การสู้รบเนี่ยในแนวโลกยุคใหม่เนี่ยอย่า <laughs> คือแน่คุณเซนน่ะแน่ใจนะว่าคุณถนัด คุณช่ำชองจริงหรือเปล่าและอย่าลืมว่าไอ้การต่อสู้ของคุณเนี่ยมันเป็นการต่อสู้บนความแตกแยกของคนในประเทศ
อืม อืม
คือคนไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะมันเป็นความแตกแยกซึ่งมันไม่ได้เป็นความแตกแยกเหมือนเขมรแดงเขมรอะไรแบบสมัยก่อนไง
ค่ะ
แต่นี่มันเป็นโลกยุคใหม่และในขณะเดียวกันเนี่ยคุณกำลังต่อสู้กับคนไทยซึ่งไม่เคยมียุคในสมัยใดที่จะเป็นหนึ่งเดียวได้เหมือนขนาดเนี้ย
อืม ค่ะ
เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะว่าคนไทยจะรวมตัวกันได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันน่ะโดยมีชาติเนี่ย เป็นที่ตั้งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังต่อสู้กับความแข็งแกร่งของจิตใจของคนไทยในเวลานี้อ่ะเพราะฉะนั้นนะคุณไม่มีทางชนะหรอก
อืม อืม ใช่นะคะแล้วที่สำคัญคือกองทัพกับรัฐบาลเนี่ยก็ต้องประสานเป็นหนึ่งเดียวกันนะจะไม่เหมือนห่วงที่ผ่านมามันจะดูยึกยึกยักยักอะไรกันอยู่นะแต่ว่าคราวนี้เราก็จะเห็นท่าทีของคุณอนุทินรัฐบาล
อืม อืมอืม อ่า
ที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามีอะไรก็จะให้ทางกองทัพเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจหลักนะแม้ว่าบางเรื่องอาจจะต้องผ่านที่ประชุมสมช.ก็ตามรวมถึงท่าทีของคุณอนุทินเมื่อวานที่ลงพื้นที่ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะว่าคุณอนุทินก็จะเป็นนายกที่ support กองทัพอย่างเต็มที่นะคะพี่แดง
อืม อืมแล้วตอนนี้เราจะเห็นเรื่องของการสร้างรั้วจะมาเริ่มต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าเมื่อวานเห็นกองบัญชาการกองทัพไทยเขาก็แถลงแล้วนี่
คือ ใช่ คืออย่างนี้ คือเมื่อวานนี้เนื่องจากว่า รอบดึกเนี่ยมีพลตรีวิทัยมาแถลงเพิ่มเติม เนื่องจากว่าการให้สัมภาษณ์ไปช่วงแรกเนี่ยทำให้บางสื่อมีการไปตีความว่า
อืม
จะมีการแบบสร้างรั้วแบบตลอดแนวอะไรประมาณนี้เลยไง
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากโคกสะแบงนี่แหละเป็นจุดแรก
อืมอืม อ่าอ่าอ่าอืมอืม
นั่นแหละคือแล้วอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่าพออนุมัติปุ๊บแล้วมันจะสร้างได้เลยนะ คือพื้นที่อื่นเนี่ยมันต้องผ่านการ อะไรอีกหลายอย่างแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเรื่องนี้พลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารคนก่อนนะที่เพิ่งเกษียณไปเนี่ยเขาวางไว้หมดแล้วเพราะตอนแรกเนี่ยเล็กคุยกับท่านพลเอกมนัสเนี่ยความตั้งใจอ่ะเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะเกษียณ30กันยายนเนี่ยเขาอยากจะไปเหมือนตอกเสาเข็มหรือว่าเริ่มก่ออิฐหรือว่าทำรั้วปักเสาด้วยตัวเองเลยแต่ปรากฏว่าด้วยข้อกฎหมายเนี่ยต้องผ่านสภาความมั่นคงแห่งชาติก่อนแล้วรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยก็มาไม่ทัน30กันยา
อืม อืม อ่า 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 อ่า
ก็ต้องเริ่ม1ตุลาก็เลยเกษียณไปก่อนก็เลยเนี่ยแหละพลเอกมนัสเขาได้วางแล้วกันงบไว้เรียบร้อยหมดแล้วพี่เด้ง
อ่าอืมอืมเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่างบในการสร้าง
นั่นแหละ
รั้วครั้งนี้ไม่ได้เป็นงบของ กองทุนหทัยทิพย์นะแต่ว่าเป็นงบของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ 6,500,000 บาทโดยจะสร้างที่หลักเขตแดนที่
ค่ะ ใช่ใช่
50 51 นะคะที่บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็รูปแบบรั้วนะที่จะสร้างเนี่ยเป็นรั้วแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นรั้วแบบเสาคอนกรีตแล้วขึงลวดหนาม
อืม
สูง2 เมตรนะคะคือเขาจะออกแบบให้โปร่งอ่ะสามารถที่จะมองเห็นทะลุกันได้อ่ะเขาจะไม่สร้างแบบทึบ
คือพี่เป็นรั้วเหมือนที่เวียดนามเขาตั้งกับเขมร
ใช่ใช่เวียดนามทำเอาไว้เออ
นั่นแหละที่เราเคยแชร์กันนั่นแหละเขาก็บอกว่าจะใช้ต้นแบบเนี่ยประมาณนั้นฮะเป็นรั้วระหว่าง
อืม แต่ว่าไปดีเนาะไอ้แบบเนี้ยอืม
ก็ดีเพราะว่ามันมองเห็นด้วยไงพี่ใช่ไหมแต่ข้อสำคัญคืออะไรการสร้างรั้วเนี่ยมันต้องมีถนนเรียบด้วยพี่เด้ง
อื มอื ม อ่าอืม
เนี่ยก็คือทางทัพไทยเนี่ยเขาถึงบอกว่า คือการจะสร้างเนี่ยเดี๋ยวเขารอให้ทางทหารพัฒนาเนี่ยตัดถนนบริเวณนั้นให้เสร็จก่อนพอตัดถนนเสร็จเนี่ยก็สร้างรั้วเพื่อที่ว่าพอมีรั้วเนี่ยอาจติดกล้องแล้วก็มีถนนเรียบรั้วทหารก็สามารถขับใช้รถลาดตระเวนได้เพราะว่าถ้าเราสร้างรั้วอย่างเดียวอ่ะพี่มันต้องมีเขมรเนี่ยต้องมาแอบตัดลวดน้ำจะต้องมาทำลายรั้วอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการสร้างถนนด้วยนะพี่แดง
อืม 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 อืมอืมใช่เพราะว่าวันนี้เขาก็จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับนะคะเงินของกองทุนหทัยทิพย์ในมูลนิธิจุฬาภรณ์นะคะตอนนี้
เท่าไหร่นะคะพี่
ยอดบริจาคอยู่ที่ 152,961,126 บาท 38 สตางค์ยังไงก็ตามเนี่ยสำหรับเงินเนี่ยยังไม่พอนะคะยังคงรับบริจาคอยู่อย่างต่อเนื่องเอาใครสนใจก็ไปบริจาคกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่เอาเป็นว่านะถ้าเราจะสร้างรั้วเอาตลอดประมาณเกือบ800 กิโลเมตรจริงๆเนี่ยคือมันคงใช้เวลาประมาณเป็น5ปี10ปีอะนะแต่ค่อยๆทำไปต้องใช้งบประมาณน่ะหลายหมื่นล้านอยู่เพราะฉะนั้นบริจาคเข้ามาเรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือการบริจาคเข้ากองทุนหทัยทิพย์ซึ่งเป็นในกรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยนะคะกรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยคือ
อืม อืมอืม อืม อืม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธออ่ะ
ใช่ เราเนี่ย ไว้ใจเขาเรียกว่าอะไรนะสบายใจได้เลยว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถ้าจะเอาไปใช้ในการช่วยทหารอย่างเต็มที่ในเรื่องของการสร้างรั้วด้วยนะพี่เด้ง
อืม อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบริจาคไปได้เลยและแถมที่สำคัญนะคะลดภาษีได้2
ค่ะ
เท่าค่ะ
ค่ะนะแล้วมันเป็นการแบบรวมเขาเรียกว่าอะไรนะรวมใจเนอะเพราะว่าการที่พระองค์ท่านเนี่ยตั้งชื่อว่าหทัยทิพย์อ่ะแหมมันก็คือจิตใจอะนะที่แบบทิพย์มันก็เหมือนแบบน้ำทิพย์ที่ชโลมใจก็คือเหมือนเป็นกองทุนที่คนไทยทั้งประเทศอ่ะร่วมกันช่วยบริจาคเพื่อส่งต่อไปให้ทหารแนวหน้าในการใช้ในการป้องกันประเทศนะในรูปแบบต่างๆนะพี่เด้ง
อืม อ่า อืม อืมอืม อืมอืม
นั่นแหละนะฮะ
อ่ะ